มีรถอะไรบ้างมาบอกมาให้เพื่อนๆดูเลยนะครับบอกให้เลยว่าสะใจแน่นอนนะครับเพื่อนๆครับ2แบบ2สไตล์นะครับ CRV นะฮะ ปี 13 นะครับสวยมากนะครับ แล้วก็ Mazda CX-3 นะฮะปี 21 นะครับ ปี 21 แล้วนะครับเพื่อนครับสวยมากนะครับเอา CRV ก่อนเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆฮะสองคันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะสดๆร้อนๆเลยคันนี้นะฮะปี 13 เลขไมล์เพียงแค่ 150,000 กิโล 150,000 กิโลเล่มครบเอกสารครบคู่มือครบรถมือเดียวป้ายแดงออกห้าง รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับเพื่อนๆครับโอนที่ไหนนะฮะโอนที่ไหนเดี๋ยวดูให้นะครับเพื่อนๆครับ มือเดียวป้ายแดงออกห้างเลยนะครับเพื่อนๆครับ โอนที่เขตจตุจักรนะฮะราชเทวีนะครับเพื่อนๆฮะ มือเดียวป้ายแดงออกห้างเลยครับชุดโอนครบเอกสารครบคู่มือครบสีขาวมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับเพื่อนอาหมุนเลยนะฮะป้ายแดงคันนี้ 2.0e ตัวท็อปเลยนะครับ 2.0e นะครับป้ายแดง1,300,000 บาท 1,300,000 บาทนะฮะ 5 ที่นั่งเครื่องยนต์เบนซิน5 ที่นั่งเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆรถสวยมือเดียวป้ายแดงออกห้างเลขไมล์แสนกิโลนะฮะ ป้ายแดง 1,300,000 บาทออโต้ 4 wheel drive วันนี้สุดพิเศษให้เพื่อนๆเลยนะฮะเหลือเพียงแค่ 365,000 บาทพอ 365,000 บาทไปดูภายในกันนะฮะเพื่อนๆฮะนะครับ จองได้จองเลยนะฮะเพื่อนๆฮะ 365,000 บาทนะครับ เพื่อนๆฮะสวยมากนะฮะเพื่อนๆฮะ 365,000 บาทนะครับเพื่อนๆครับ นะครับ เลขไมล์ 154,000 กิโล 154,000 กิโลแท้ๆเลยฮะเพื่อนๆฮะ 154,000 กิโล นะฮะ 154,000 กิโลนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ รถสวยนะครับ 154,000 กิโลนะฮะ มือเดียวเลยนะฮะ 365,000 บาทเอาไปใช้กันเพื่อนๆฮะนะครับรับรองว่าไม่แพงนะฮะนะครับป้ายแดง1.3 ล้านนะฮะได้ใหญ่ได้กว้างได้ประหยัดได้หน้าโฉม change แล้วนะครับ โฉม body change แล้วนะครับโฉมใหม่แล้วนะฮะข้างหลังก็สวยมากนะครับนะฮะข้างหลังก็สวยใหญ่มากนะครับเป็นรถ CRV เป็นรถขนาดใหญ่ที่น่าใช้นะฮะเป็นรถ5ประตูนะครับ เป็นรถ เรียกว่า ไซส์ครอบครัวที่ใหญ่นะน่าใช้มากๆนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ขับสบายนุ่มนวลนะครับ ใครหาอยู่รีบมาจับประจองเป็นเจ้าของแล้วกันนะฮะในราคา 365,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆครับคุ้มค่าเบาราคานะครับเพื่อนๆครับกับ CRV คันนี้นะฮะนะครับ ใหม่สุดๆไปเลยนะฮะนะครับใหม่สุดๆไปเลยนะฮะกับเจ้า CRV คันนี้นะครับเพื่อนๆครับ มือเดียวป้ายแดงเลยนะฮะไม่เคยติดแก๊สอะไรทั้งสิ้นใช้น้ำมัน E85 ได้ด้วย ใช้น้ำมัน E85 ได้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับใช้น้ำมัน E85 ได้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ ใหม่มากนะครับน่าใช้จริงๆเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ครบถ้วนไม่เคยชนอย่างแน่นอนนะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับเพื่อนๆครับนะฮะรถเพิ่งเข้ามามาดูนิดนึงนะฮะนะครับเพื่อนๆฮะ รถสวยมากเลยนะฮะ เดี๋ยวผมดึงให้ดูนะฮะว่าชนไม่ชนนะเพื่อนๆประตูบานแรกนะครับ เพื่อนๆฮะสวยมากเลยนะครับไม่เคยชนอย่างแน่นอนนะครับ นะไม่มีตีลังกามานะครับบานที่สองนะฮะหลังคนขับหน้าขวานะฮะหน้าขวาเพื่อนๆฮะ หน้าขวาเพื่อนๆอ่ะดูเลยฮะ
หลังขวา
หลังขวาหลังขวาหลังขวาเพื่อนๆฮะโทษทีรุ่นนี้ดีนะมีแอร์หลังด้วยนะครับเพื่อนๆครับหลังขวานะฮะเพื่อนๆฮะนะครับ สวยมากนะฮะนะครับ หลังขวานะฮะ สวยๆเดิมๆหล่อๆเลยนะครับ บานที่สามนะฮะหลังซ้ายนะฮะหลังซ้ายนะฮะเปิดให้เพื่อนๆดู หลังซ้ายนะฮะเพื่อนๆฮะ เพื่อนๆดูได้เลยนะครับเพื่อนๆฮะ หลังซ้ายนะฮะ นะครับหลังซ้ายสวยนะฮะ บานสุดท้ายนะฮะ หน้าซ้ายตรงข้ามคนขับนะฮะ ตรงข้ามคนขับสวยนะฮะ หน้าซ้ายนะครับเดิมๆหล่อๆสวยๆเลยนะครับ ไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆฮะ ถ่ายทำให้ท่านดูนะฮะ สวยมากนะครับ น่าเป็นเจ้าของจริงๆเป็นรถขนาดใหญ่5ที่นั่งไม่เคยติดแก๊สใช้ E85 ได้นะครับเพื่อนๆครับนะเดี๋ยวเปิดแค่ยางปีอะไรเดี๋ยวดูให้ดูนะครับเป็นยาง Bridgestone นะฮะนะครับยางปี21นะฮะ ยางปี21ปิด Bridgestone นะฮะนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูนะฮะเพื่อนๆ ซื้อที่นี่ดีอย่างไรซื้อที่นี่นะรับประกันโดยผมเองครับชวลิตวณิชธนานันท์ครับกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองให้ท่านปลอดภัยมั่นใจ 100% ให้ท่านไม่โดนหลอกไม่โดนย้อมแมวให้ท่านสบายใจอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆครับนะฮะเอามาดูกันเลยนะครับเพื่อนๆฮะนะครับนะฮะ น็อตไม่เคยถอดเลยเพื่อนๆนะ น็อตยึดฝากระโปรงเดิมเดิมหล่อๆรถเป็นรถมือเดียวเลยนะครับสวยมากนะฮะสวยจริงๆนะครับ ซอกนงซอกในสวยนะฮะซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายก็สวยนะฮะเพื่อนๆฮะ นะครับนะฮะ สวยมากนะเพื่อนๆฮะนะครับคานหน้านะฮะปีกแค่หน้าด้านซ้ายไปด้านขวาสวยด้านขวาไปด้านซ้ายสวยฝาโปรงสติ๊กเกอร์อยู่ครบถ้วนเลยนะฮะ นะครับสวยๆเลยนะฮะ โอ้โห นะฮะ สวยมากเพื่อนๆฮะ หล่อๆเลยนะครับนะฮะ คานหน้าปีกข้างหน้าด้านซ้ายนะด้านขวานะฮะไปด้านขวารอยเม็ดอาร์คอยู่ครบถ้วนสติ๊กเกอร์แผ่นกันความร้อนอยู่ครบถ้วนเสียงเครื่องนะฮะโคตรเพราะเลยเพื่อนๆฮะเสียงเครื่องโคตรเพราะเลย เลขไมล์แท้ๆ 150,000 กิโลนะรถทุกคันของเรากล้ารับประกันราคาซื้อคืน 100% หากพบเจอว่า ชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรอไมล์ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไมล์แท้โอนได้ศูนย์สร้างศูนย์ทะเบียนนะครับฝากระโปรงเดิมๆสติ๊กเกอร์อยู่ครบถ้วนนะครับเส้นรอยซีลกาววิ่งจากซ้ายไปขวาหน้าไปหลังนะครับข้างซ้ายขวาหน้าไปหลังครบถ้วน สวยจริงๆเพื่อนๆฮะนะครับ คันนี้เล่มทะเบียนครบเอกสารครบคู่มือครบกุญแจสำรองครบถ้วนเลยนะครับเพื่อนๆสนใจมาเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ เล่มครบเอกสารครบกุญแจสำรองครบ book service ครบถ้วนทุกอย่างเลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะให้ท่านสบายใจปลอดภัย 100% เลยนะครับราคา 365,000 บาทเองนะ CRV นะฮะ 2.0e นะครับเพื่อนๆนะ CRV 2.0e นะครับเพื่อนๆฮะนะครับ สวยๆหล่อๆเลยนะครับ CRV 2.0e นะครับมี Cruise Control ให้ด้วยนะครับเพื่อนครับนะฮะ หล่อๆเลยนะครับนะฮะเอาได้สีขาวด้วยนะครับ 365,000 บาทใครหาอยู่รีบมาจัดเลยได้ใหญ่ได้กว้างได้ประหยัดนะครับเพื่อนครับเติมน้ำมัน E85 ได้ด้วยคันที่2นะฮะนะครับเพื่อนๆครับคันที่2ปี21นะฮะปี21นะครับเพื่อนๆฮะสวยนะฮะ Mazda CX-3 นะครับสีเทาดำมือเดียวป้ายแดงออกห้างลูกค้าเก่าเอามาขายให้ผมเองนะฮะ ปี21นะครับเพื่อนๆครับรุ่นเบสพัทรุ่นเบสบวกนะฮะเพื่อนๆครับป้ายแดงเกือบ 900,000 ป้ายแดงเกือบ 900,000 มือเดียวป้ายแดงออกห้างป้ายแดงเกือบ 900,000 นะฮะคันนี้ปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับผมไปปิดบัญชีให้คุณเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวรอเล่มทะเบียนประมาณวันที่15ได้เล่มทะเบียนนะครับเพื่อนๆช่วงเพราะเดือนนี้วันหยุดเยอะนะครับรถปี21คันนี้นะฮะโอนที่ปทุมวันโอนที่หมอชิดเช่นกันนะครับโอนที่หมอชิดนะครับรถปี21 60,000 กิโลแท้ๆนะครับป้ายแดงคันนี้เกือบ 900,000 ป้ายแดงเกือบ 900,000 Mazda CX-3 วันนี้ขายท่านเพียงแค่ 448,000 บาทพอ 448,000 บาทผ่อนเดือนหนึ่งประมาณ 7,400 บาทผ่อนเดือนประมาณ 7,400 บาทรถสวยกริบ ผ่อนเดือนประมาณ 7,400 บาทถ้วนนะครับ 84 งวดนะครับรถสวยกริบกริบเลยนะฮะ 60,000 กิโลแท้ๆนะฮะ 60,000 กิโล แท้ๆ Mazda CX-3 Skyactiv เป็นรถมือเดียวสีเทานะครับ ถ้าเป็นรถมือเดียวสีเทารถสวยกริบเลยนะฮะนะสวยมากนะครับ สวยมากเลยนะครับเพื่อนๆฮะ มาจะไม่ได้ล้างยังได้ขนาดนี้เลยนะเพื่อนๆฮะฝุ่นผิวๆเลยเพิ่งมาจอดตะกี้นี่เองนะเพื่อนๆฮะ แต่รับรองสติ๊กเกอร์ใสๆอยู่ครบถ้วนทุกอย่าง perfect หมดนะฮะ เดี๋ยวเราล้างเสร็จเราจะมารีวิวแบบละเอียดให้คุณดูอีกทีหนึ่งนะฮะเล่มครบเอกสารครบคู่มือครบทุกอย่างเลยนะครับพร้อมโอนเลยนะฮะนะครับวันที่15ได้เล่มทะเบียนตัวจริงนะครับซื้อที่นี่มีแต่นะความปลอดภัยมีแต่ความเป็นจริงนะฮะที่มีแต่ความถูกต้องนะฮะไม่หลอกลูกค้าเลยนะครับเพื่อนๆครับ นะกุญแจครบเอกสารครบคู่มือครบนะกุญแจสำรองครบถ้วนเลยนะครับเพื่อนๆครับ นะฮะน่าสนใจน่ามาเป็นเจ้าของนะครับเพื่อนๆครับนะฮะนะครับไปดูด้านในกันดีกว่านะฮะ ด้านในก็สวยมากนะครับ Mazda CX-3 เป็นรถกลุ่มเดียวกับนะฮะเป็นรถกลุ่มเดียวกับ Honda HR-V Toyota CHR นะครับแต่ราคาคันนี้แม่งโคตรถูกเลยรถปี21ได้ราคา 448,000 บาทนี่โคตรคุ้มเลยเพื่อนๆฮะนะรีบมาจับประจองเป็นเจ้าของเลยเพื่อนๆฮะ 448,000 บาท นะ จัดราคาแบบโคตร professional เลยนะฮะนะโคตรโปรเลยนะฮะโปรปลายปีนะฮะนะโปรปลายปีนะครับ โปรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะจริงๆจะตั้งไว้499วันนี้ผมให้ความสุขกับลูกค้านะเดือนสุดท้ายของปีนะฮะส่งมอบความสุขความปรารถนาดีสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับโดยที่เรานะจัดสรรแคมเปญนะลดราคาจาก499เหลือ 448,000 บาทเท่านั้นเองลดไปเลย 50,000 บาท นะครับลดไปเลย 50,000 บาทนะครับเพื่อนๆครับเป็นรถที่น่าใช้ใหม่มากๆ Mazda CX-3 นะไม่แพ้นะครับ HRV ไม่แพ้ CHR นะครับรถ segment เดียวกันเลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะกว้างใหญ่นะฮะน่าใช้น่าเป็นเจ้าของนะครับแล้วก็ขับดีเลขไมล์ 60,000 กิโลถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับผ่อนเดือนหนึ่งประมาณ 7,500 บาทเท่านั้นเองมีเงินเดือน 15,000 บาท 16,000 บาทมาออกรถคันนี้ได้เลยนะครับ มีเงินเดือน 15,000 บาท 16,000 บาทมาออกรถคันนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะครับเพื่อนๆครับถือว่าคุ้มมากๆน่าเป็นเจ้าของจริงๆเพื่อนๆฮะ สวยนะฮะมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวนี้เองนะครับรถเพิ่งเข้ามาเองนะครับเพื่อนๆฮะนะครับเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ นะฮะยางเป็นยาง Bridgestone นะฮะยาง Bridgestone นะครับเพื่อนๆครับยางปี21นะฮะ นะครับ นะฮะสวยจริงๆเพื่อนๆฮะ โอ้โหนะฮะ ภายในโคตรสวยเลยนี่ห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างเลยผิวๆเลย รุ่นนะ Skyactiv G นะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วได้ตัว G ด้วยไม่ใช่ Skyactiv ธรรมดานะเป็นเครื่องยนต์ Skyactiv G นะมีการปรับเปลี่ยนให้มันแรงขึ้นให้ประหยัดขึ้นหัวฉีดตัวใหม่นะครับ นะเป็นหัวฉีดตัวใหม่แล้วนะฮะนะครับ เป็นหัวฉีดตัวใหม่แล้วนะฮะนะครับเพื่อนๆฮะนะครับสังเกตได้อย่างไรเป็นรุ่น Skyactiv G นะครับนะถ้าเป็น Mazda CX-3 คันนี้นะฮะ สังเกตได้อย่างไร รีโมทของเขาจะเป็นตัวสี่เหลี่ยมแบบนี้นะฮะเพื่อนๆฮะ ถ้าเป็น Skyactiv G รีโมทจากเขา นะครับ
บนฝั่ง
นะ อะไรนะ
มาด้า
นี่ครับ เป็น Skyactiv G ถ้าเป็นรีโมทตัวนี้เนี่ยเป็นตัวรุ่นใหม่แล้วนะครับเป็นเครื่องตัวใหม่นะครับ Skyactiv G นะครับแล้วก็กด เปิดปิดด้านข้างนะครับถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยมันจะเป็นตัวรีโมทตัวยาวๆตัวยาวๆตัวเล็กๆเหมือนครึ่งเดียวนะฮะเหมือนครึ่งเดียวนะฮะเหมือนครึ่งเดียวอย่างเงี้ยยาวๆนะอันนี้เป็นรุ่นเก่านะครับอันนี้คือรุ่นใหม่แล้วนะฮะรีโมทรุ่นใหม่เป็นสังเกตตัวนี้นะครับเพื่อนๆครับนะครับ เครื่องยนต์สวยนะฮะห้องเครื่องกิ๊ก นะครับไม่เคยชนเรากล้าออกไปรับประกันราคาซื้อคืนคุณ 100% หากพบเจอว่าชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไม้แท้โอนได้สวมซากจดทะเบียนนะฮะที่นี่เรามีแต่ความจริงที่นี่มีแต่ความนะครับถูกต้องที่นี่มีแต่ความจริงใจที่นี่มีแต่ความนะฮะเรียกว่า ไม่ต้องกลัวเลยนะว่าเราไปหลอกคุณที่นี่เราไม่หลอกใครนะเพื่อนๆครับจริงใจไม่จริงโจ้นะครับเล่มครบเอกสารครบคู่มือครบทุกคันนะครับเพื่อนๆครับซื้อเงินสดไม่ต้องเสียแวต 7% ซื้อเงินสดราคานี้เลยนะฮะ 498,000 ไม่ขายวันนี้ลดไปอีก 50,000 เหลือ 448,000 บาทนะฮะโคตรสวยเลยนะครับ 448,000 บาทสี เทานะฮะสีเทาดำสวยสุดคลาสสิกนะฮะนะครับป้ายแดง 900,000 วันนี้เหลือ 448 นะครับเหลือครึ่งราคาเท่านั้นเองสภาพ 85-90% แต่จ่ายเงินเพียงแค่ 50% นะครับกับ Mazda CX-3 คันนี้นะฮะสวยมากๆเลยทั้ง2คันนู้นนะฮะวันนี้รถเข้ามาใหม่เนี่ยคันนี้1คันคือ Mazda CX-3 ปี 21 60,000 กิโลป้ายแดงเกือบ 900,000 วันนี้ 498,000 ไม่ขายลดไป 50,000 เหลือ 448,000 บาทผ่อนเดือนละ 7,500 บาทนะครับเพื่อนๆครับนะฮะรถปี 21 คันนี้รถปี 13 นะครับนะฮะปี 13 นะฮะ มือเดียวป้ายแดงห้างเลขไมล์ 150,000 กิโลนะครับ 365,000 บาทเองนะครับเพื่อนๆนะกุญแจครบเอกสารครบคู่มือครบคันนี้ผมเพิ่งรีวิวไปรถคุณหมอเป็นลูกค้าเก่าผมเหมือนกันนะครับ ไมล์ 120,000 กิโลไปหารถสวยอย่างนี้ไม่เจอแล้วเพื่อนๆฮะรีบจองเลยนะเพื่อนๆครับนะฮะ กับเจ้า Honda CRV ปี 11 นะครับปี 11 2.0e เบาะไฟฟ้านะครับคันนี้ป้ายแดงก็ประมาณ1.2 ล้าน 1.3 ล้านวันนี้เหลือเพียงแค่ 288,000 บาทมาก่อนได้ก่อนโคตรโคตรสวยเลยนะมือเดียวป้ายแดงกุญแจสำรอง3ชุดเลยนะครับวันนี้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับซื้อรถที่นี่ดีอย่างไรซื้อรถที่นี่แล้วท่านจะได้อะไรไปบ้างซื้อรถที่นี่ได้ความปลอดภัยอะไรบ้างนะฮะเราเข้าใจเพื่อนๆเลยนะว่าซื้อรถมือสองท่านกลัวอะไรบ้างหนึ่งกลัวชนหนักกลัวพลิกคว่ำกลัวน้ำท่วมกลัวรถตัดต่อกลัวเล่มทะเบียนไม่มีกลัวรถโอนได้หรือเปล่ากลัวรถไม่แท้หรือเปล่ากลัวรถที่เรียกว่า สวมซากไหมสวมทะเบียนไหมกลัวรถที่เรียกว่าซื้อไปแล้วเจ้าของยังอยู่ไหมเจ้าของย้ายหนีหรือเปล่าจ่ายตังไปแล้วเจ้าของจะดูแลคุณแค่ไหนนะฮะที่นี่นะฮะ เราสโลแกนของเรานะฮะจำไว้เลยนะฮะช่อง Chawalit Car ของเรานะครับเพื่อนๆฮะช่อง Chawalit Car ของเรานะฮะนะครับฝากจำไว้ด้วยนะฮะนะครับ รถบ้านคุณชวลิต สโลแกนของเรานะครับคือนะฮะ ดูรถไม่เป็นสามารถซื้อรถกับเราได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์เรากว่า30ปีเราซื้อขายรถมากว่า 30,000 คันและเราเป็นมืออาชีพทางด้านรถยนต์มือ2อย่างแท้จริงให้เพื่อนๆปลอดภัยแบบ360องศาเลยซื้อรถที่นี่นะฮะเรารับประกันอะไรบ้างรับประกันชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไม้แท้โอนได้ สวมซากสวมทะเบียนนะครับปลอดภัยมั่นใจ 100% ถูกต้องตามกฎหมายทุกประการนะครับให้ท่านมั่นใจในชื่อเสียงเรานะครับตัวจริงเสียงจริงแน่นอนยืนอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนครับนะเราสร้างโชว์รูมบนเนื้อที่กว่า5ไร่ติดถนน บรมราชชนนีนะครับกว่านะครับ5ไร่มีรถจอดกว่า200คันนะฮะให้ท่านมั่นใจปลอดภัย 100% ให้ท่านไม่กลัวรถยนต์มือสองอีกต่อไปนะฮะเรานะอยากจะ เรียกว่าเปลี่ยนวงการรถยนต์มือสองให้ไม่กลัวรถยนต์มือสองอีกต่อไปนะซื้อรถที่นี่เรากล้ารับประกันราคาซื้อคืนคุณ 100% กล้ารับประกันเลขไมล์แท้คุณ 100% นะฮะนะกล้าบอกความจริงคุณ 100% นะฮะอันไหนโดนก็ว่าโดนอันไหนไม่โดนก็ว่าไม่โดนเพื่อนๆครับนะเรามาไกลขนาดนี้แล้วเราไม่อยากเสียชื่อเสียงอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนครับให้ท่านสบายใจได้ใครอยากมาหาเราปักหมุดคำว่ารถบ้านคุณชวลิตนะครับ Chawalit Car รถบ้านคุณชวลิตนะครับเราอยู่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายานะครับฝากเพื่อนๆติดตามเราด้วยนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับนะฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเพื่อนๆครับเมื่อวานนี้ปล่อยคลิปไปทานอาหารกันนะฮะเพื่อนๆท่านไหนมีร้านอาหารอะไรอร่อยๆนะย่าน นครปฐมหรือกรุงเทพปริมณฑลแถวฝั่งธนนะฮะเรียนเชิญนะฮะบอกพิกัดมาถ้าเกิดร้านนั้นอร่อยจริงดีจริงเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้เพื่อนๆนะครับเพื่อนครับนะครับมีร้านอาหารหลายๆร้านตอนนี้นะฮะผมไปรีวิวนะทำชิมอาหารนะครับเพื่อนๆครับก็นะครับเดี๋ยวจะเห็นประมาณสักเดือนละหนึ่งคลิปที่เราจะทำรีวิวเอารถไป test ได้ชื่อรายการใหม่ของเรานะฮะรายการ Chawalit Car พาชิมก็คือว่า จะเอารถคันหนึ่งเนี่ยไป test ได้นะฮะแล้วก็บอกสมรรถนะรถยนต์เป็นอย่างไรบ้างบอกอัตราสิ้นเปลืองเป็นอย่างไรบ้างบอกนะการขับขี่เป็นอย่างไรบ้าง handling พวงมาลัย handling การขับขี่แม่นยำแค่ไหนนุ่มนวลหรือเปล่าหรือว่าเกาะถนนอย่างไรบ้างนะครับอัตราการสิ้นเปลืองเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็พาท่านไปนะครับทานอาหารอร่อยๆนะฮะที่ไหนก็แล้วแต่เดี๋ยวฝากติดตามรายการเราใหม่เราด้วยนะครับ Chawalit Car พาชิมจริงๆแล้วรายการนี้ผมทำมาตั้งนานแล้วนะเพื่อนๆครับแล้วก็หายไปสักพักหนึ่งเพราะช่วงนี้ยุ่งๆเดี๋ยวเรากลับมาทำใหม่นะครับเพื่อนๆฝากติดตามเราด้วยนะครับ วันนี้เพียงเท่านี้นะเพื่อนๆนะพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วนะครับ ขอบคุณที่มั่นใจนะขอบคุณที่ไว้ใจขอบคุณที่เชื่อใจนะในแบรนด์รถบ้านชวลิต เราขายดีจริงๆเราขายดีมากๆเลยนะครับมีลูกค้าเราเดินทั้งวันเลยนะครับก็เพราะอะไรก็เพราะเพื่อนๆนี่แหละฮะมาเป็น FC เราเพื่อนๆมาแชร์มาพูดคุยกับผมมาให้โอกาสผมนะมาให้กำลังใจผมมานะมาส่งนะยิ้มหวานให้กับผม มา เข้ามาพูดคุยกับผมใน ทุกแพลตฟอร์มเลยนะฮะเราขอบคุณจากใจจริงๆนะครับพรหมลิขิตดลจิตใจให้เรามาใกล้กันนะครับเพื่อนๆครับนะฮะวันนี้เพียงเท่านี้นะครับเรารักคุณทุกคนเลยนะครับ ขอส่งความกำลังใจใกล้ปีใหม่แล้วนะฮะเพื่อนๆก็นะครับใครคิดจะเที่ยวไหนนะครับมีที่พักหรือยังถ้ายังไม่มีที่พักนะครับก็รีบจองนะครับ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านเที่ยวให้มีความสุขนะครับพาคุณพ่อคุณแม่ไปนะพักผ่อนให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ท่านไหนถ้ายังไม่มีรถใช้นะฮะนะยังไงก็ฝากเรียนเชิญมาดูรถที่โชว์รูมของเรานะครับเราอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายาปักหมุดเลยนะฮะช่อง Chawalit Car นะฮะที่นี่มีรถให้เลือกกว่า200คันรถสวยๆตรงนั้นเลยมีตั้งแต่รถเก๋งกระบะตู้แวนนะครับเพื่อนๆครับนะครับนะวันนี้ bye bye นะครับขอบคุณมากที่ติดตามเราสวัสดีครับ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 